สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หรือว่าณัฐพลบ้านและที่ดินทั่วไทยนะครับ วันนี้ก็เดินทางมารีวิว นะครับบ้านสวน นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลโคโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านสวนหลังนี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ บ้านสวนหลังนี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นบ้านหนึ่งชั้น นะครับ แล้วก็มีนะครับเพื่อนบ้าน นะครับอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งหลัง แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งหลังนะครับ อันนี้ก็บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านของคุณครูนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็จะมีอยู่สามหลังนะครับ แล้วก็บริบทพื้นที่เนี่ยนะครับก็อยู่ นะครับออกมาจากนะครับหมู่บ้านนะครับไม่ไกลนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะมีบ้านอีกหนึ่งหลัง นะครับ เป็นหัวไร่ปลายนานะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้นี่นะครับ มีไฟฟ้านะครับเนี่ยไฟฟ้านะครับ มีไฟฟ้า นะครับ ซึ่งก็บรรยากาศท้องทุ่งไร่นานะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยน้ำไม่เคยท่วมนะครับ บ้านหลังนี้ก็เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ เป็นบ้านสวนนะครับ เนื้อที่ สี่สิบ ตารางวานะครับ เนื้อที่ สี่สิบ ตารางวานี่ แล้วก็มีหนึ่งห้องนอนนะครับ มีหนึ่งห้องนอน มีหนึ่งห้องน้ำ นะครับ พื้นที่ก็ สี่สิบ ตารางวาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกทุกท่านไปชม บ้านหลังนี้นะครับ โดยรอบๆบริเวณก่อนนะครับ แล้วก็พอสักพักหนึ่งผมก็จะนะครับขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อให้ดูบริบทพื้นที่ภายในบ้านนะครับเนี่ย บ้านก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยบ้านหลังนี้เลยนะครับ ซึ่งก็เนื้อที่ สี่สิบ ตารางวา บ้านหนึ่งหลัง นะครับ เป็นลักษณะบ้านสวนนะครับ ราคาขายเนี่ยบอกเลยนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาท ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็อยากให้ทุกท่านได้ชม แบบพื้นที่แบบฉบับเต็มนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจนะครับ ครับนี่ก็พื้นที่ด้านหน้านะครับ หน้าบ้าน ก็จะมีบันไดนะครับขึ้นไปนี่ก็ นะครับสามขั้นนะครับหนึ่ง นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ ยกพื้นสูงอยู่ที่ประมาณสัก นะครับแปดสิบเซนติเมตรนะครับ ตรงนี้น้ำไม่เคยท่วมนะครับ แต่ก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนเนี่ยผมก็จะให้ท่านได้ชมพื้นที่โดยรอบก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับรอบๆบริเวณนะครับ แล้วก็เนี่ยข้างในก็จะเป็นติด air condition นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มาตรงนี้แล้วก็มาด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำ นะครับเนี่ยห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินมาอีกด้านหลังอีกนะครับ เจ้าของบ้านก็จะมีการสร้างศาลานะครับเอาไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ นะครับหลังบ้านนะครับตรงนี้ นะครับเนี่ยบริเวณตรงนี้เลยนะครับเป็นพื้นที่ของเราทั้งหมดนะครับเป็นพื้นที่ของเราทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปลูกนะครับเกี่ยวกับต้นไม้ต่างๆนะครับเป็นลักษณะบ้านสวนนะครับอยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลโคโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ถ้าพูดถึงบรรยากาศตรงนี้นะโอ้โหร่มรื่นมากเลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ อันนี้ก็รอบๆบริเวณนะครับให้ท่านได้ชมกัน นะครับ พอมาตรงนี้ นะครับนี่คือถ้าดูบริเวณพื้นที่ข้างๆเนี่ย ก็จะเป็นท้องทุ่งไรนานะครับ เนี่ยมองไปก็จะเห็นนะครับทางเลี่ยงเมืองโคโคนะครับเป็นถนนสี่เลน เนี่ยรถกำลังวิ่งเลยครับเนี่ยรถกำลังวิ่งเลยนะครับใกล้ๆเลยครับเนี่ย เป็นทางเลี่ยงเมืองตำบลโคโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับมาตรงนี้ พอมาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็ ขึ้นไปบนบ้านนะครับไปด้านบนเลยทีนี้นะครับ ไปดูภายในบ้านนะครับ ไปดูภายในบ้านเนี่ยนะครับเนี่ย พื้นนี่ก็จะเป็นพื้นกระเบื้องอย่างดีเลยนะครับ กระเบื้องอย่างดีแล้วก็มาด้านบนนี่ก็ นะครับแล้วก็มีฝ้าเพดานนะครับ เนี่ยตรงนี้ฝ้าเพดานนะครับตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ก็จะมีที่นั่ง นะครับสำหรับรับแขกนะครับรับแขก แล้วก็ สังเกตดูดีๆนะครับหน้าต่างก็จะเป็น นะครับหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับแล้วก็มี เกี่ยวกับนะครับเหล็กดัดนะครับใส่ทุกทุกบานเลยนะครับแล้วก็ประตูก็จะเป็น เหล็กดัดนะครับเหล็กดัดนะครับอยู่แล้วปลอดภัยนะครับตรงนี้ นะครับพอมาตรงนี้ นะครับมาทางทิศตะวันออกตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ เนี่ยหน้าต่างตรงนี้นะครับ แล้วก็หน้าต่างตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูออกหลังบ้านนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ห้องนอนก็จะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเปิด ประตูเข้าไปก่อนนะครับ นี่ครับประตู เปิดประตูห้องนอนนะครับเข้าไปข้างในก็จะมีเตียงนอน นะครับเตียงนอนนะครับแล้วก็เนี่ยมี air condition ตรงนี้นะครับตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นนี่บ้านหนึ่งหลัง นะครับมีหนึ่งห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำ นะครับแล้วก็มีห้องรับแขกนะครับ สถานที่เกี่ยวกับบ้านหลังนี้ นะครับเนื้อที่ทั้งหมดในสี่สิบตารางวา นะครับแล้วก็ราคาขายนี่อยู่ที่นะครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาท ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับราคาก็สามารถต่อรองได้อีกนะครับ แล้วก็สถานที่ที่อยู่ไม่ไกลนะครับ ห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับมาตรงนี้เนี่ยนะครับระยะทางอยู่ที่เก้ากิโลเมตรนะครับเก้ากิโลเมตรนะครับ แล้วก็สถานที่ที่อยู่ใกล้ๆเลยก็คือทางเลี่ยงเมือง นะครับเป็นถนนสี่เลนนะครับโคโค นะครับ ใกล้ๆเลยนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งสถานที่ที่กำลังโอ้มาแรงเหลือเกิน นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ บ้านสวนหัสดิน นะครับ บ้านสวนหัสดินก็อยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็สำหรับท่านใดที่มีความสนใจ ต้องการได้บ้านเดี่ยวนะครับอยู่ นะครับ อยู่ในพื้นที่ของตำบลหัวโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นบ้านสวยนะครับหนึ่งหลัง นะครับ เนื้อที่ สี่สิบ ตารางวา ราคาขาย นะครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ถือว่าบ้านเนี่ยยังสวยอยู่เลยนะครับ เนี่ยเป็นบ้านสวนซื้อมาแล้วก็เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจ นะครับ เพราะฉะนั้นสนจิตสนใจก็ติดต่อมานะครับที่ผม ณัฐพลนะครับ บ้านและที่ดินทั่วไทยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านนะครับ สวยมากเลยนะครับ เจ้าของบ้านสวยๆนะครับ ใจดีด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการไว้วางใจให้ผมนะครับณัฐพลได้มีโอกาสมาทำการรีวิว แล้วก็มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขายบ้านหลังนี้ต่อไปสนใจก็โทรมา วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ